ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ผลบอลแมนซิตี้ สาม ลิเวอร์พูล ศูนย์ ดับยกทีม ตัดเกรดแข้งหงโดนเรือยำหมดสภาพ ลิเวอร์พูลทำผลงานน่าผิดหวังมากๆในเกมที่ออกไปโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ไล่ต้อน ศูนย์ต่อสาม ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยฟอร์มของนักเตะแทบทั้งทีมน่าผิดหวังมากๆ ขณะที่ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ยังคงต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไป ตัวจริงจอร์จี้ มาบรัชวิลลี่ หก คะแนน พลาดทำฟาวล์เจเรมี่โดกูจนเสียจุดโทษ แต่แก้ตัวด้วยการเซฟจุดโทษได้ มีจังหวะเซฟสำคัญ สองถึงสาม ครั้ง แต่ประตูที่เสียหมดสิทธิ์ป้องกัน คอเนอร์แบรดลีย์ สี่จุดห้า คะแนน เจองานหนักในการรับมือเฌเรมี่โดกูและโดนเผาเครื่องหลายครั้ง สร้างโอกาสสวยๆให้กัคโป แต่น่าเสียดายที่ยิงไม่ดี อิบราฮิมาโกนาเต้ สี่ คะแนน สกัดผิดพลาดนำไปสู่การเสียจุดโทษ ประกบฮาแลนด์ไม่ดีจนโดนมงเข้าประตู ไม่สามารถรับมือกับโดกูในจังหวะที่เลี้ยงตัดเข้าใน บางจังหวะเคลียร์บอลไม่ดี เฟอร์กิลฟันได สี่จุดห้า คะแนน มงเข้าประตูแต่โดน วี เอ อาร์ ริบ จังหวะเสียประตูที่สองยกเท้าป้องกันไม่สุด ทำให้บอลฉลับเข้าประตู แอนดรูโรเบอร์สัน สี่จุดห้า คะแนน เข้าไปปิดพื้นที่ช้าทำให้มาดูดนูเนสได้เปิดบอลสบายๆ จนนำไปสู่การเสียประตู ยืนผิดที่จังหวะที่ฟานไดมงเข้าประตูทำให้โดนจับล้ำหน้า จังหวะขึ้นเกมรุกทำได้ไม่ค่อยดี ไรอันกราเฟนแบก ห้า คะแนน แทบไม่มีบทบาทในแดนกลางรับมือแผงมิดฟิลด์แมนซิตี้ไม่ได้เลย จังหวะการครองบอลก็ไม่ดีจ่ายบอลก็ติดติดขัดขัดอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ สี่ คะแนน ไม่สามารถประสานงานกับกราเฟนแบกและโซโบสไลแทบไม่สามารถเอาชนะการดวลคู่แข่งตัวต่อตัวได้เลย โดมินิก โซโบสไล ห้า คะแนน ไม่ค่อยมีบทบาทกับเกมในช่วงครึ่งแรก ครึ่งหลังยกระดับฟอร์มขึ้นมา มีโอกาสยิงจากนอกกรอบเขตโทษ แต่โดนจารุจิดอนนารุมาเซฟได้ เกมนี้ถือเป็นฟอร์มที่ต่ำกว่ามาตรฐานของเจ้าตัวโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ สี่จุดห้า คะแนน โดนเด็กรุ่นน้องอย่างนิโคโอไรลี่เล่นงานจนอยู่หมัด พลาดโอกาสทองฝั่งเพชรที่จะยิงประตูตีไข่แตกให้ทีมช่วงท้ายเกม จังหวะการยิงประตูและการส่งผิดพลาดหลายครั้ง อูโกเอกิเตเก้ สี่ คะแนน แทบไม่ได้ช่วยอะไรทีมเลย โดนแนวรับแมนซิตี้จัดการจนอยู่หมัด ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ สี่ คะแนนเหมือนกับโรเบอร์สันไม่ยอมวิ่งเข้าไปบีบนูเนส จนนำไปสู่การเสียประตูแรก โอกาสครองบอลเพื่อเลี้ยงเข้าไปในพื้นที่อันตรายแทบไม่มีให้เห็น พยายามทำงานหนักเพื่อเก็บบอล แต่ก็โดนนักเตะแมนซิตี้เข้าประกบเร็วจนทำอะไรไม่ได้เลย ตัวสำรองที่ได้ลงสนาม มิลอส เคอร์เคสแทนแอนดรูโรเบอร์สันนาทีที่ ห้าสิบหก สี่จุดห้า คะแนน ลงมาก็ไม่ได้ช่วยเปลี่ยนเกม จังหวะการเปิดบอลยังคงต้องพัฒนาต่อไป โกดี้กัคโปแทนอูโกเอกิติเก้นาทีที่ ห้าสิบหก ห้า คะแนน สร้างความแตกต่างในเกมรุกได้ในช่วงแรกที่ลงสนาม มีโอกาสยิงประตูแต่ดันซัดข้ามคาน เคอร์ติสโจนแทนอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์นาทีที่ เจ็ดสิบสี่ สี่ คะแนน เติมเกมแดนกลางให้แน่นขึ้นแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก แถมบางจังหวะก็เสียบอลจนต้องทำฟาวล์ โจโกเมสแทนคอนเนอร์แบรดลีย์นาทีที่ แปดสิบสาม สาม คะแนน ไม่มีส่วนช่วยอะไรเลย ข้อดีก็คือมีความขยัน โดยพยายามวิ่งขึ้นไปเติมเกมบุก แต่ก็ไม่มีประโยชน์ เฟเดริโก เคียซ่าแทนฟลอเรียน เวียร์ตซ์นาทีที่ แปดสิบสาม สามจุดห้า คะแนน สิ่งที่เห็นจากนักเตะก็คือความมุ่งมั่น พยายามสู้ทุกจังหวะ แต่การผ่านบอลยังขาดขาดเกินเกินปฏิกิริยาหลังเกม อาร์เนอร์ สล็อตแถลงข่าวหลังเกม ความเห็นของกุนซือลิเวอร์พูลต่อความพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เนอร์ สล็อตหัวหน้าผู้ฝึกสอนของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์หลังจบเกม ที่ทีมของเขาพ่ายต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ ศูนย์ต่อสาม ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเกมนี้เริ่มต้นด้วยจังหวะที่จอร์จี้ มามารัชวิลลี่เซฟจุดโทษของเออร์ลิง ฮาแลนด์ได้ในช่วงต้นเกม แต่กองหน้าชาวนอร์เวย์ก็แก้ตัวได้สำเร็จเมื่อมงทำประตูขึ้นนำให้เจ้าบ้าน ก่อนที่ลูกยิงตีเสมอของเฟอร์กิลฟันไดจะถูกยกเลิก เนื่องจากแอนดรูโรเบิร์ตสันอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้า ลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านี้ห่างเป็น สองต่อศูนย์ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรก จากลูกยิงฉลับของนิโก้กอนซาเลสและเกมแทบจะขาดในช่วงชั่วโมงแรกของการแข่งขันเมื่อเฌเรมี่ โดกูยิงประตูที่สามให้เจ้าถิ่น นี่คือถ้อยแถลงของอาร์เนอร์ สล็อตหลังจบเกม เกี่ยวกับผลการแข่งขันและฟอร์มของทีม ในทุกแง่มุมของฟุตบอลพวกเขาดีกว่าเราในครึ่งแรกทั้งหมดเลยครับ ผมมองว่าเกมนี้คล้ายกับฤดูกาลที่แล้วมาก เพียงแต่ว่าปีที่แล้วเรามีจังหวะได้ประตูจากลูกตั้งเตะ หลังจากโดนบุกใส่อย่างหนักในช่วง ยี่สิบห้า นาทีแรก ซึ่งช่วยเปลี่ยนเกมไปในทางที่ดีขึ้น ถึงแม้ตอนนั้นพวกเขายังเล่นได้เหนือกว่าเราอยู่ แต่เราก็ได้พลังกลับมาเล่นเกมรับได้ดีขึ้นวันนี้พวกเขาสร้างโอกาสได้มากกว่าเดิมแม้จะไม่ถึงขั้นบุกเป็นพายุ แต่พวกเขาเฉียบคมและใช้โอกาสที่มีได้ดีกว่าเดิม ลูกแรกไม่ใช่โอกาสใหญ่แต่แสดงให้เห็นถึงคุณภาพ ลูกที่สามก็เช่นกัน ส่วนลูกที่สองมาจากลูกตั้งเตะ บรรยากาศในห้องแต่งตัวหลังจบเกม แน่นอนว่าทุกคนผิดหวังครับ เราเริ่มสัปดาห์นี้ได้ดีมากหลังจากชนะทั้งแอสตันวิลล่าและเรอัลมาดริด แต่จากนั้นเราต้องมาเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดซึ่งเป็นงานที่ยากสำหรับทุกทีมรวมถึงเราด้วยพวกเขาเหนือกว่าเราอย่างชัดเจนในครึ่งแรกครับ เกี่ยวกับการตัดสินของ วี เอ อาร์ ที่ไม่ให้ประตูโหม่งของฟานไดตอนสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ ผมอยากจะเน้นก่อนว่าการที่เราโดนนำ สองต่อศูนย์ ในช่วงพักครึ่ง ถือเป็นผลลัพธ์ที่สะท้อนรูปเกมได้อย่างยุติธรรมแล้วครับ แต่ผมก็เคยอยู่ในสถานการณ์ตรงข้ามเหมือนกัน คือทีมของผมเล่นดีกว่าคู่แข่งมาก เรานำ หนึ่งต่อศูนย์ แต่ยิงลูกที่สองไม่ได้ แล้วอีกทีมได้ลูกตั้งเตะตีเสมอเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง และทุกอย่างก็เปลี่ยนไปทันที ฟุตบอลมันเป็นแบบนั้นครับ ผมไม่ได้จะบอกว่าจังหวะนั้นเป็นการตัดสินที่ผิดพลาดชัดเจนจนไม่ควรยกเลิกประตูผมไม่คิดแบบนั้นและก็ไม่ได้จะบอกว่าเราพ่ายแพ้เพราะเหตุการณ์นั้นเพราะแม้ถ้าเกมเสมอหนึ่งต่อหนึ่งแล้วซิตี้ยังเล่นได้ดีแบบเดิมเราก็คงเจองานยากในครึ่งหลังอยู่ดีแต่สิ่งที่ผมรู้สึกอยู่ตลอดคือถ้าเราสามารถรักษาสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ไว้ได้จนจบครึ่งแรกเราอาจปรับเกมบางจุดได้ซึ่งจำเป็นมากเพราะเราขาดผู้เล่นในแดนกลางอยู่ตลอด หนึ่งถึงสอง คนเนื่องจากทั้งโดกูและนิโก้โอเรลลี่สร้างปัญหาให้เราเยอะมากดังนั้นถ้าเราได้ตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งก่อนพักครึ่งมันคงเป็นของขวัญชิ้นใหญ่สุดสำหรับเราเลยครับ ในความเห็นของผมครึ่งหลังมันเป็นเกมที่แตกต่างออกไปเมื่อเราตามสองต่อศูนย์และต่อมาเป็นสามต่อศูนย์มันก็ยากที่จะบอกว่าผลลัพธ์สะท้อนสิ่งที่อาจเกิดขึ้นจริงถ้าเราตีเสมอได้ในตอนนั้น เกี่ยวกับอัตราความสำเร็จในการดวลของนักเตะลิเวอร์พูลตลอดทั้งเกมมันเป็นเรื่องง่ายสำหรับนักเตะที่จะชนะการดวลเมื่อแผนการเล่นและแท็กติกทำงานได้ดีเหมือนที่เราแสดงให้เห็นในเกมกับแอสตันวิลล่าและเรอัลมาดริดที่ผ่านมาแต่วันนี้เรามีปัญหามากเพราะซิตี้ดันผู้เล่นเข้ามาในพื้นที่ตรงกลางสนามเยอะมากทำให้บางจังหวะนักเตะของเราตัดสินใจได้ยากขึ้นดังนั้นผมไม่คิดว่ามันเป็นเพราะลูกทีมของผมไม่อยากเข้าปะทะนะครับแต่เป็นเพราะพวกเขาต้องวิ่งเยอะมากเนื่องจากซิตี้ครองบอลได้ดีกว่าเรามากและหลายครั้งเราก็เข้าช้าไปเพียงเสี้ยววินาทีสิ่งแรกที่ผมจะมองเสมอคือแผนการเล่นของทั้งเราและพวกเขาไม่ใช่การโทษนักเตะของตัวเองเพราะในครึ่งหลังเมื่อเราปรับเกมได้ดีขึ้นคุณก็คงเห็นเหมือนกันว่าพวกเขาเริ่มชนะการดวลได้มากขึ้นและเราก็แย่งบอลกลับมาได้หลายครั้งแม้จะยังไม่เปลี่ยนเป็นประตูแต่ในช่วงเวลานั้นของครึ่งหลังผมคิดว่าเราสมควรได้อย่างน้อยหนึ่งประตูครับ เกี่ยวกับการแพ้ในพรีเมียร์ลีกไปแล้วห้านัดและมุมมองต่อการลุ้นแชมป์ใช่ครับมันรู้สึกว่านานเกินไปจริงๆและเรื่องสุดท้ายที่ผมควรพูดถึงตอนนี้คือการลุ้นแชมป์เราควรจะโฟกัสไปที่การเก็บผลการแข่งขันให้ได้ก่อนนัดต่อไปแล้วก็นัดต่อไปเรื่อยๆก่อนที่คิดถึงเรื่องนั้นด้วยซ้ำเพราะความจริงตอนนี้คือเรารั้งอันดับที่แปดของตาราง มีทีมหนึ่งที่นำห่างอยู่พอสมควรแม้ว่าแมนซิตี้จะตามอาร์เซนอลอยู่สี่แต้มก็ตามส่วนทีมอื่นๆยังอยู่ในระยะใกล้เคียงกันผมเคยพูดหลายครั้งตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วว่าวิธีที่ดีที่สุดในการประเมินตารางคะแนนคือหลังจบสามสิบแปดนัดแต่ถ้ายังไม่ถึงตอนนั้นการดูหลังผ่านไปสิบเก้านัดก็น่าจะใกล้เคียงที่สุดเพราะทุกทีมจะได้เจอกับคู่แข่งครบเหมือนกันหมด ดังนั้นสิ่งที่เราต้องโฟกัสเป็นอันดับแรกคือการเก็บผลการแข่งขันให้ได้ส่วนเรื่องการลุ้นแชมป์ควรเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะพูดถึงซึ่งปีที่แล้วเราพอจะทำได้แต่ในสองฤดูกาลก่อนหน้านั้นก็ยังไม่ใช่ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือพัฒนาให้ดีขึ้นและนั่นเป็นเรื่องชัดเจนครับ กูรูมองลูกโขกฟานไดควรเป็นประตู การตัดสินยกเลิกประตูจากลูกโหม่งเฟอร์กิลฟานไดในบิ๊กแมตช์ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลสร้างความกังขาและเป็นประเด็นถกเถียงอย่างหนัก โดยผู้เชี่ยวชาญฟุตบอลส่วนใหญ่มองว่าประตูนี้ไม่ควรถูกริบคืน แดนนี่เมอร์ฟี่อดีตกองกลางลิเวอร์พูลให้ความเห็นว่าประตูนี้ควรเป็นประตูเนื่องจากโรเบิร์ตสันไม่ได้อยู่ในแนวสายตาของผู้รักษาประตูอย่างดอนนารุม่าขณะที่เวนรูนี่อดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเห็นด้วยว่าประตูควรได้รับอนุญาตโดยให้เหตุผลว่าผมไม่คิดว่าแอนดรูโรเบิร์ตสันทำให้ดอนนารุม่าลังเลที่จะพุ่งตัวนายทวารสามารถมองเห็นลูกบอลได้ตลอดทั้งทางดังนั้นผมคิดว่านั่นเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดจากผู้ตัดสินส่วนดีออนดับลินอดีตกองหน้าแอสตันวิลล่ายอมรับว่าโรเบิร์ตสันอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าจริงแต่ที่สำคัญคือเขาไม่ได้อยู่ในแนวสายตาของนายทวารและเสริมว่าถ้าจะมีใครรบกวนก็อาจจะเป็นเฌเรมี่ โดกูเสียมากกว่าสรุปโดยรวมผู้เชี่ยวชาญต่างเห็นพ้องต้องกันว่าการตัดสินครั้งนี้ค้านสายตาเนื่องจากผู้เล่นที่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าไม่ได้มีผลต่อการตอบสนองหรือวิสัยทัศน์ของผู้รักษาประตูเลย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ